โอเค
<laughs> ได้ เอามาลวก
เอาค่ะนี่พอละ
ผักลวกกับใส่เพี้ยกับไผ่เนาะ
ไก่
ขาดก็ได้ สวัสดีครับอ่าวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับมาอยู่ที่ดอยหลวงนะครับเน้อวันนี้นะครับ วันนี้บ้าน อ่าทั้งปื้นนี่นะครับ ลื้อแล้วทำใหม่นะครับอ่าจะทำใหม่ เอ่อวันหน้าคงจะได้ย้ายมากลับมาอยู่บ้านนะครับ อ่านี่จะแต่งทำห้องทำอย่างใหม่หมดนะครับตอนนี้กำลังปรับปรุงกำลังคุบนะครับ อ่านะครับดูโล่งโล่งโล่งอืมนี่ใจหายเหมือนกันอยู่มาสาวกว่าปีแล้ว <laughs> นะครับ อ่า ครับเดี๋ยวไปเก็บบรรยากาศทางในนะครับพอดีซื้อจีนมันมาซ่าไปวันนี้นะครับอืมครับมันก็โล่ง <laughs> นี่ขนาดนะครับ อ่านะครับ จะทำห้องใหม่หมดนะครับทั้งหนุ่มเลยนะครับ คอยติดตามวันที่อ่าก่อสร้างวันที่เนี้ยแล้วนะครับเน้อนะครับอ่า มีสลาปนเนี่ยสี่ห้าคนนะครับ นี่ตุ๊บกับประมาณสองวันกับเซตสามวันนะครับเซตนะครับ อ่าอันนี้ ในครัวตั้งโดยหลวงจะจะได้หลับก็ได้
<laughs>
<laughs> หลับก็ซะ
หมูเขาจะกินแบบไหนจะกินลาบเปล่าเนาะลาซิด
อ่าต้องถามตะมูตั้งสลาก่อน
ซิดจะกินลาบก็อย่าซ่า
อืม ลาบเนาะ
ลาบเนาะเออลาบก็ลาบ
เออครับลาบก็ลาบเอา เคี่ยวบดีแล้วเนาะ <laughs> เออแม่นวลก็เสียดายขนาดนะครับต้นไม้ที่ปลูกไว้พวกสปะสเปดบันนาวส้มโออ่าบันหนุนเนาะ เงาะนะครับอืมแม่นวลปลูกวันนี้หมด เป็นต้องได้เอาออกนะครับเพื่อเขาจะแปลงที่จอดรถตั้งหลังเลยนะครับอืม อืม ซอยทีก่อนแล้วก็ลาบ ครับต้องมีเลือดใส่
กินไหน
โอ้โอ้ลาบข้าวเหนียวต้องใส่เกลือเลยครับ เกลือเม็ดนะครับเนาะ
เป็นเม็ดเลย
อืม ครับสูตร
สูตรอีกว่าเนี่ยจ้ะ
อ่า สูตรป่อ <laughs> สูตรบกวน นะครับ โอ้นี่การมีลาบของแต่นี่อืม
เออนั่นจ้าของแก่ ตะกี้ยันอุ้ยนอนว่ะไม่เกี่ยงงานที่ไหนนะ
เอาอย่างมันอ่ะ ไม่นวล
ก็แม่เอาลูกคุณมานะกะ
อ่า
เนี่ยคุณนะกะ
อ่า
เอ้ยตาย
อืม เขียงใหญ่มันหน่อยครับ
อ้าวเอามาเกี่ยงเอามาซอย
อืม
อ่าซอย
เออ โอ้เลือดใส่นะครับเป็นแบบนึง อ่าตกลงเอาจะได้ลวกบ่ลวกเครื่องใน
อันนี้กินดิบได้ได้ขนาดกินดิบได้
เออโอเค
<laughs> ได้ อ่ะมาลวก
เอาผ่านพอละ
ผัดลวกกับใส่เพี้ยเนาะต้มเพี้ยครับทานความร้อนก่อนอืม
ผ่านความร้อนก่อน
ครับ อืม เลยนะครับหนึ่งเขียงนะครับ อันนี้แม่งานเจ้าของแม่โค อบตสอง <laughs> โอ้ใส่เจียว <laughs> น้ำใส่ใจจริง ขาดได้ครับเวลาหลับเวลาซ่าตรงนี้
รอรอรอ
อ่า ใส่เลย
สร้างหาหาเจ้าเราเรา สามโมงนะลุงนี่ได้แล้ว
ฮะ เสื้อขาวสวัสดีครับ เอากี่หน นี่ส่งปลาปลา
ก่อน รถมีจอน
สี่กับหกพันหกแจ๋
เออ ใส่เกลือไปเลยนะครับเกลือเม็ด ให้มันเหนียว
หอดไหมอะไรนะ
อืมผักก็มีต้นหอมผักชีนะครับผักไทย
ไข่
อ่าจะไข่ดีครับ
ดีหลอกคุณก่อน
อ่า
ต้องดีหลอกคุณเห็นคน มกร้อนอ่ะ
อันนี้ผมเสียภาษีแล้วเสียหลายปี
เอาเดี๋ยว เดี๋ยวบึ้ง อ่ามันต้องมีครับมันต้องมีของกู้กัน
นั่นแหละเอาแก้มให้เอาซอยเขาหนักซอยมันเนาะ
อืม
ฮะ
ซอยเขาเนาะกับแก้มเอาตับปะกะ
นะ ไม่รู้อ่ะ
เออนั่นนั่นตับควาย
เออ
ใครจะไปรู้
นะหมอ
เอาได้อะ
จะใครนี่ก็มาใครนั่นก็มา
เนี่ยไม่บอก
อยากกินน้ำหมู
นี่หมอน้ำสิงกิน
อี อี
นั่นเออนั่นนั่นพอละหัวกับแก้มมาเลยเนาะ
อืม
นั่นเออเนี่ยเน็ตนี่ เพี้ยอย่างทงแต่ฉัน
อ่า โอ้สุนี่เสกจะไข่ซอยเลยครับนี่ อ้าวครับครับครับสูตรใหม่สูตรใหม่ โอ้นี่สูตรลูกเกี้ยเลยนี่อืม
ที่เขาจะขายจะให้อ่ะล้ำรอลูกพี่อ่ะนะ
ครับอ๋อมีกะ
นี่ค่ะ
อ๋อ
ทำเมืองกับ เมืองมากของไงเออลูกพี่อ่ะนะ
เตยผมซื้อมา
อืม เนี่ย
คนจะมีเป็น
อ้าวก็เรียบร้อยแล้วครับง่ายง่ายเมนูอืม อืม เห็นไหม ซื้อขวายลำจิ้น
ได้คนในที่มดเนาะ
ครับ
มันบ่ได้อย่างก็คนห้องอย่างมันเนาะย่อมันก็ปะนั่นแหละมาไอ้กะ
อืม นั่นน่ะ
แต่อันนี้นี่มันเหนียวนี่เลย
เพีย
ย่าเนอย่าเนอย่าอันนี้
เอาละครับตอนนี้คนลาบมาละ
นี่ใส่เกลือ
อ่าเกลือ
ชูรส
หน่อย
ใส่ถุงเดียวอยู่กากี้
อืมสักสักสองถุงเนาะ
อืม
ว่าจีนมันหลายอยู่นะ
อ้าวโผละเนอื
อ มเอาละกินละกินละ
เดี๋ยวจะเป็นลาบละเนอ
ฮะ อ๋อฝาปิด อุ้มมันนี่ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวรออุ้มกัน
ปิดมันเอาตัดออกนี่แล้วนี่มันปิดนี่กะ
อ๋อ นี่ จ้างช่าง ประปามาโดยตรงเลยเสียงดุง โทรหามันเนาะสอ ไหน เฮีย ครับ ผมผักชี
ติดตามด้วยผักป้อมผักชี
ครับกับไผ่เนาะ
ไก่
ขาดก็ได้
เอาสอจิ้มพอแล้วสอ
อืมเอาต่อ
ว่ามัน ว่าจะใส่พริกจับกันก็
เอาจอน จึงล้ำเลย <laughs> หลามจีนเดี๋ยวมันล้ำเนาะมันล้ำคนป่วยละ
แต่มันแบบนี้ครับใส่พริกใส่พริกก่อน
กันยาน้อย
เกลือ
ครับ
อืม
ผงชูรสเหรอ ใส่หมดเหรอใส่ทุกอย่างเนาะ
น้อย
อ่าเพิ่มเข้าไปครับ
อ้าว
อืม
น้อยก็เยอะ
ไม่เดี๋ยว
เนาะ
กูพอ
อืม ครับ
เพราะจีนเขาก็ลาบใส่เกลือเลย
ครับแม่น โอ้เลือดเติมเข้าไปหน่อยแห้งลงไปเนาะ
อืม
ครับ
มาครับจะผมไปซื้อไหม
เนี่ยก็ไปเอาเลยไปเอาเลยก่อนก่อน
เอาอย่างเหรอ
เผ็ดเลย
กะ
ตรงหัวโขน
อืม
เอ
ก็ปรับพริกสี่หุน
อ ใส่พริกเลยนะครับเพิ่มไม่แฮม
เอาจิ้มแล้วได้ได้ละพอจะกินก็ได้ได้ละ ใส่หมดแล้วนี่พี่กะ
น่าจะพอดีอ่ะ โอ
นี่ลาบคั่ว
้ ถั่วก็มีเนาะ ถั่วปลูกเองโอ้งามขนาดบ่ถั่วกับหลับกับซาเนาะแต่ มาครับมามาตั้งกินข้าวนะครับ
ขึ้นมาผ่าน
เออมานะครับเนอะเข้าด้วยกันครับลาบจิ้นควายขมขมอืม
ไปคุด ละไว้หน้าเมือง กล้าคุดได้เหมือนกล้าขี่รถไปเหรอมันก็ตอนนี่
นี่สั่ง <laughs> ไหนไหนไม่ใส่
ผ่านนู่นไหน
โอ้
นั่นว่าอย่าง
ทำไม
อืม
มา
อืม
กันได้กันเนี่ยไป
โอ้ เหมาะขนาดครับอืมลาบจิ้น
ก็น่ะข้าวอุ่นมันก็
ไป
โอ้แม่นวลอุ่นเข้ามันเรียบร้อย
เอาข้าวอุ่นกับลาบจีน
เอาเลย
เออ
หนักมึงเอาคลิปอะไรหนัก
<laughs>
โอจิ้น
นี่ทีมงานช่างนะครับที่มาทำบ้านให้นะครับอ่า
โอลาบจิ้น อีกอ่ะ อีกอ่ะยัน
ครับ
ยันยัน
ครับ
ต้องอย่างนี้เลย
เออ
แน่ อืม
อืม
นี่
ครับ
ของคนเมืองเหนือ
ครับ
ลิงห่วงได้มากๆ
เออแม่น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 อืม
เอาเลย
คนใกล้ๆ
โอ
เอายกแล้ว
อันนั้น้จานนะ
สุดยอดนะครับอืม
จานนี่มันต้อง ใส่
มียาฆ่าเชื้อตัวเองนะครับ
ข้าวเข้าเขา ข้าวเข้า
เมาอะ
เอายันกินข้าวยัง
ครับครับ
เฮ้ยตกเลย
อุ่นอย่างครับวันนี้ วันนี้
เออก็หลับนึงเขาโอนนะวันหนาก็มีเขาโอนตึ้งกิน
ก็ไปเรียนเข้าไปไงก่อนนะ ดอก
คือว่าตึ้ง
ห้าโมงเลย
เอาโมเอาโม
ปีศา
เออเออ
โอ้โหยังคนยังมาเป็นปุ๊ก
เป็น
ฮะ
แฟน
รอมาพอเหรอ
มีสามเลยแต่ที่เพิ่มมาหว่าง
มันมาตีเดี๋ยวของกินก่อน
เนี่ย
เฮ้ยสั่งปลาปลาไม่พอเหรอ
กันเนาะ
สั่งปลาปลาไม่พอเหรอหน้าบันไหลไปเลยนี่
เว้ยสั่งปลาป้ากูเปิดอย่างนี้ มันไหลไปเกี่ยวอยู่เบอร์บดอน
นี่ก็จ่างหมดนี่
ดอนสอนระเบียบ
โอ้บ่แฟน เออตัวแสนไปเอาจากไหนมานี่ กับเกลือหมดแต่
ตุ่ม
อืม
ว่าอันนี้ก็
อืม
มากินเลย
น้ำปูนนี่แหละสุดยอด
เอ๊ะ
โอ้
อืม
ปูแล้วล่ะอ่านี่ก็ต่
เหลี่ยมขาเจ้าเจ้าเต้าเดียวกันกะหรือว่าจะใจโต๊ะสองขา
เดี๋ยว โอ้นี่ก็เรียบร้อยนะครับลาบจีนวันนี้เหมาะผมผมลำลำ อ่าเดี๋ยวก็ค่อยติดตามนะครับพื้นบ้านนี่ว่าจะ อ่า
โอเค
เขาจะอันทำแบบไหนนะครับเนอนะครับเออนะครับ นี่ลงเลือลงหนึ่ง นี่นะครับวันนี้ก็เอาเมนูลาบมาฝากนะครับมาสู่สลา เออกูก้อนก็มาเป็นนั่นช่างประปาเออนี่นะครับ เออครับ โอเคสารขอบคุณหลายเนอะ
ไปโอเค
เออออกขอบคุณหลายนะครับ ครับผมเดี๋ยวป้ากันน้ำลายรอบอยู่นะครับมาอยู่วันดอยหลวงนี่ อ่าขอบคุณแฟนคลับนะครับที่เขามาติดตามนี่ขอบคุณกูก่อนด้วยนะมาเป็นช่างประปา <laughs> เออ ขอบคุณแฟนคลับนะครับที่เข้ามาติดตาม
สั่งปลาปลาปลาไม่ไหลอ่ะ
<laughs> น่ามันไหลมันน่าจะเป็น
เนี่ยไปกันนี่
เอาไปกับไปกับมะนาว ขอบคุณแฟนคลับนะครับที่เข้ามาติดตามเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับบางครั้งบางทีตอบคอมเมนต์จ้าไปวันสองวันสามวันก็ขอสมาภัยนะครับเนอะเพราะติดภารกิจช่วงนี้นะครับ โอเคครับอ่าใครชอบบรรยากาศแบบนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับทั้งช่องชีวิตคนนอกแหมช่องก็ช่องชีวิตคนนอก เอฟ ซี นะครับคลิปหน้าครับพบกันใหม่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมครับผม